อีกเรื่องเกี่ยวข้องกับขยะแต่ว่าไม่ใช่เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะนะคะเกี่ยวข้องกับการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์เพื่อเป็นเชื้อเพลิงเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโครงการศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแต่ปรากฏว่าโครงการนี้กำลังเกิดปัญหาเกิดคำถามนะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่จะไปก่อตั้งบนพื้นที่กว่า140ไร่อยู่ในใจกลางของผู้คนในชุมชนเกิดคำถามเพราะว่าประชาชนรู้สึกว่าอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องสิ่งแวดล้อมและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการทำประชาพิจารณ์และขณะที่บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามให้กับชาวบ้านได้ค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
แม้ไม่ได้ติดป้ายประกาศให้เห็นอย่างชัดเจน แต่ที่ดินริมถนนปทุมธานีบางปะหัน คือพื้นที่โครงการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการ หรือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะขนาด 140 ไร่ บริษัทปทุมธานีคลีนเอเนอร์จีจำกัดเจ้าของโครงการระบุว่า โรงงานไฟฟ้ากำลังผลิต 8 เมกะวัตต์นี้ สามารถกำจัดขยะมูลฝอยวันละประมาณ 1,500 ตัน และที่ดินนี้มีความเหมาะสม เพราะอยู่ติดถนนใหญ่ เป็นเส้นทางลำเลียงขยะกว่า80%ของปทุมธานี และมีสถานที่ตั้งห่างไกลชุมชน
จุดที่รั้วของโรงงานนะคะ ห่างจากหมู่บ้าน 127 เมตร แล้วก็ห่างจากคลองน้ำอ้อมเนี่ยแค่ 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ ปั๊มน้ำมันนี่ก็อยู่ติดเลยปั๊มน้ำมันสัก
ขัดแย้งกับข้อมูลของชาวบ้านที่ยืนยันว่ามีที่พักอาศัยของชาวบ้านหลายคน
เท่าไหร่ไม่ถึง 100 เมตรอะค่ะติดเลยเหมือนกัน
โดยเฉพาะหมู่บ้านอธิเชษฐานี
ค่ะโล
ซึ่งมีที่ดินติดกับโครงการ
1,308 เมตร
ในพื้นที่หมู่บ้านครับ
และกังวลว่าอาจได้รับผลกระทบ
ประชากร
ไม่มีครับไม่มีการมาอธิบายไม่มีการมาชี้แจงชาวบ้านเลยตอนนี้ก็ชาวบ้านนะกังวลก็เรื่องทั้งเรื่องกลิ่นเหม็น
6,100
ทั้งเรื่องที่ว่าจะรถวิ่งขยะวันหนึ่ง300-400เที่ยวเนี่ย เส้นถนน347เนี่ย
มลภาวะที่เผาขึ้นไปด้วยความแรงดันสูงเนี่ยความร้อนเนี่ย และไอ้หมอกควันที่ลอยไปบนอากาศเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใครรับรองได้ครับ
หากมองผ่านกำแพงหมู่บ้านจะพบร่องรอยไฟไหม้บนต้นไม้และหน้าดินบนที่ดินของโครงการ ภายหลังมีผู้จุดไฟเผาหน้าดินเป็นระยะ สภาพความเสียหายแสดงให้เห็นการลุกลามของไฟ โดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟไหม้พื้นที่บริเวณกว้างใกล้หมู่บ้านอธิเชษฐานีและปั๊มน้ำมันริมถนน
คือเขาเริ่มเผามาตั้งแต่ประมาณปลายเดือน ธันวาคมปี 57 นะครับ มาเผารุนแรงเลยก็ วันที่ 2 มกรานะครับ ช่วงเทศกาลนี้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้จะออกไป ต่างจังหวัดกันเพื่อไปพักผ่อนเพราะเป็นการหยุดยาวหยุดหลายวันนะครับทางนี้ก็ระดมเผาเลยครับปกติเขาจะเผาเป็นจุดเล็กๆนะครับวันที่2มกราคมปี58เนี่ยเขาจะเผาเป็นวงฟ้างเลย ควันนี่ขึ้นขโมงดำไปหมดเลย
เอกสารขอจัดทำประชาพิจารณ์ครั้งที่ 1 ของบริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจีจำกัดถูกส่งให้ผู้นำชุมชนในพื้นที่ 7 หมู่บ้านตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านร่วมรับฟังและสอบถามข้อสงสัยในโครงการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการ ชาวบ้านบางคนบอกว่าพวกเขารู้ล่วงหน้าก่อนวันนัดหมาย 16 พฤศจิกายนไม่นานนัก
ทุกคนรู้ล่วงหน้า เพียงแค่ 2-3 วันในการที่เขารับฟังประชาวิจารณ์ ฉะนั้นการที่เราลบข้อมูลสารล่วงหน้าเนี่ยแค่ 2-3 วันเนี่ยส่วนหนึ่งประชาชนที่ออกไปเนี่ยเข้าลงความเห็นเนี่ยเพียงประมาณ200กว่าท่าน ทุกคนก็ตั้งข้อคำถามข้อสังเกตมากมายแม้กระทั่งพื้นที่ ผลกระทบนะครับแล้วแนวทางแก้ปัญหา แต่ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าคนท้องถิ่นเอง ในส่วนของบริษัทเอกชนเองปทุมคลีนนิ่งนะครับปทุมคลีน ก็ไม่สามารถตอบข้อสักถามได้
ล่าสุดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรากใหญ่ยืนยันว่าอบต.เชียงรากใหญ่ไม่รับรองผลการประชาพิจารณ์ตามที่ชาวบ้านหลายคนแสดงความกังวล และไม่ถือว่ากิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นการทำประชาพิจารณ์แม้บริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจีจะระบุไว้อย่างชัดเจนในจดหมาย
ไม่ใช่อ่ะผมการันตีว่าไม่ใช่ ไอ้ข้อความเนี่ยอาจจะเขียนไปอย่างนั้นแต่ว่านี่คือขั้นตอนแรกที่ทุกคนเนี่ยก็ได้รับรู้พร้อมกันว่าไอ้บริษัทที่จะมาทำ ก่อสร้างโรงงานขยะแบบบูรณาการเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม เราก็รู้ว่าพร้อมกันนี่แหละครับ นะดีไม่ดีค่อยว่ากัน นะครับไอ้นี่คือเริ่มต้นมันไม่ใช่ประชาวิจารณ์อย่างที่ทุกคนคิดหรอกครับ และมันเป็นไม่ได้เพราะเอกสารทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้ให้บริษัทเลย นะที่แม้แต่คนเซ็นอะไรต่ออะไรทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด
มีข้อสังเกตถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับชุมชนโดยเฉพาะความเสี่ยงที่อาจมีสารพิษจากกระบวนการกำจัดขยะปนเปื้อนในอากาศและแม่น้ำเมื่อสถานที่ตั้งโครงการมีลักษณะคล้ายเกาะ
นะครับก็ถูกปิดกั้นด้วยประตูระบายน้ำ
ล้อมรอบด้วยคลองเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเข้ากรุงเทพมหานคร
นะครับแต่ประตูระบายน้ำเนี่ยมันอยู่ด้านในออกมา
และเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมบ่อยครั้ง
ต่ำกว่า 350 เที่ยวนะครับก็จะไหลลงสู่ถนนเส้นนี้นะครับ
อุรชัยสอนแก้วไทย PBS
แล้วเมื่อฝนตกชาล้างลงมาก็จะลงคลอง
รายงาน
ประเด็นสภาพภูมิศาสตร์ถูกตั้งคำถามอย่างมากนะคะในการก่อตั้งโรงงานกำจัดขยะแบบบูรณาการที่ว่านี้เพราะว่าผู้รับเหมาก่อสร้างดูเหมือนจะยืนยันว่าเป็นที่ตั้งที่เหมาะสมขณะที่นักวิชาการระบุว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมต่อเนื่องทุกปีนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้ตอนที่2วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับการก่อสร้างโรงงานกำจัดขยะที่จังหวัดปทุมธานียังเกิดคำถามอย่างมากว่าเหมาะสมหรือไม่ขณะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างยืนยันว่ามีความเหมาะสมนะคะนี่ก็คือบริเวณการสร้างศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการ บนพื้นที่ 140 ไร่ที่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี โดยขณะที่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบยืนยันว่า กังวลถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นแผนภาพของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ก็เป็นภาพที่ฉายให้เห็นนะคะว่าสำหรับพื้นที่โดยรอบก็จะมีทั้งหมู่บ้านซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงและถ้าดูพื้นที่ห่างออกมาก็จะเป็นพื้นที่ที่ เป็น สายเล็กๆของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเป็นคูคลองต่างๆซึ่งจะไหลมาบรรจบบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้แหละค่ะที่กลายเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงทั้งในสายตาของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบบริเวณที่จะก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการนะคะว่าจะส่งผลต่อการทำเกษตรกรรมจะทำให้มีมลภาวะต่างๆไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองและกระทบต่อวิถีชีวิตในชุมชนหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งก็คือพื้นที่ก่อสร้างนี้จะอยู่ในพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะทำให้เกิดข้อสงสัยของผู้คนในชุมชนว่าจะส่งผลกระทบ หลังจากที่มีการก่อสร้างโครงการนี้มากน้อยขนาดไหนค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
พื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ถูกจัดอยู่ในกลุ่มพื้นที่สีฟ้าอ่อนและสีเขียวอ่อน ในแผนที่แสดงความสูงจากระดับน้ำทะเลของกรมแผนที่ทหาร ระบุความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 0.5 ถึง 1.5 เมตร นี่คือจุดที่จะถูกใช้ในโครงการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะแบบบูรณาการ หรือโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนขนาด 140 ไร่ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่เป็นชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงตั้งข้อสังเกตว่า ภูมิประเทศที่เป็นทางผ่านน้ำของตำบลเชียงรากใหญ่ มีความเหมาะสมตามที่บริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจีจำกัดเจ้าของโครงการระบุไว้ในเอกสารหรือไม่ เมื่อบริษัทพิจารณาว่าบริเวณนี้สะดวกในการขนส่งขยะกว่า 1,500 ตันต่อวัน แต่ไม่ได้หยิบยกประเด็นความเสี่ยงจากอุทกภัยประกอบการชี้แจง
ที่พอน้ำท่วมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโรงงานที่เป็น โรงกำจัดขยะอย่างเงี้ย นะคะถึงแม้จะมาผลิตไฟฟ้าก็ช่างแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของมันจะต้องมีการเอาขยะมากองเพื่อคัดแยก แล้วถ้าเกิดมีน้ำท่วม นะคะสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำมันก็จะชะเอาสารปนเปื้อนนะคะมลพิษต่างๆที่ซึมลงไปมันก็จะซึมลงไปดินไปน้ำแล้วก็มาที่บ้านชาวบ้าน
ภาพนี้ถูกถ่ายไว้เมื่อปี 2554 หมู่บ้านอธิเชษฐานีห่างจากที่ดินของโครงการไม่กี่ร้อยเมตร เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกชาวบ้านหยิบยกมาประกอบปมสงสัยถึงวิธีป้องกันผลกระทบของโรงงานเมื่อชาวบ้านกังวลว่าอาจมีสารพิษจากขยะปะปนมากับน้ำหากเกิดวิกฤตอุทกภัยลักษณะเดียวกับที่ทิ้งร่องรอยไว้ในหมู่บ้าน รอยคราบน้ำที่คุณผู้ชมเห็นบนกำแพงบ้านนะครับเป็นร่องรอยที่เกิดจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี 2554 คุณผู้ชมจะเห็นว่ารอยมีขนาดความสูงเกือบ 2 เมตรนี่คือหนึ่งในประเด็นที่ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยถึงมาตรการป้องกันของโรงงานหากเกิดเหตุอุทกภัยหรือเหตุการณ์ที่อาจทำให้มีสารเคมีสารพิษรั่วไหลออกมาจากกองขยะครับ
ว่ารถคันนี้จะต้องไปเทที่ช่องไหน
บริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจีระบุถึงมาตรการป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อม
นะครับในช่องเท มันวิ่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีประตูนะฮะ
ซึ่งโรงงานนี้วางแผนก่อสร้างให้เป็นโรงงานระบบปิด
ประตูชั้นที่ 1 นะครับตัวนี้จะเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัติซึ่งจะมีม่านอากาศกันไม่ให้กลิ่น ข้างนอกไหลออกไปข้างนอกนะครับ
นอกจากนั้นจะสร้างคันดินล้อมรอบโรงงานเสริมโครงสร้างส่วนที่สำคัญของโรงงานให้สูงกว่าระดับน้ำท่วมเมื่อปี 2554
แล้วก็รถเข้ามาถึงก็จะวิ่งเข้ามาเทที่ช่อง ของช่องตัวเอง เข้ามาในโรงงานพอเข้าช่างปั๊บเนี่ยก็จะมีตัวที่เขาจะแจ้งเลยว่ารถคันนี้จะต้องไปเทที่ช่องไหนมาตรฐานในส่วนของการสร้างนะฮะในระดับความสูงหรือแรงดันของน้ำที่จะกำแพงจะกันได้เนี่ยนะครับ ก็ผมเรียนท่านว่ายังไงก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ท่านเห็นอยู่ที่นวนครหรือธรรมศาสตร์ยังไงก็เรารับมือได้นะครับ ที่ดีไซน์ก็คือต้องสูงกว่าระดับปี54อีก50เซน
กรรมการผู้จัดการบริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจียังอ้างถึงสถานที่ตั้งโรงงานในประเทศญี่ปุ่นว่าอยู่ห่างจากชุมชนไม่ถึง100 เมตร จึงไม่กังวลกับสถานที่ตั้งโรงงานในตำบลเชียงรากใหญ่ แต่ลักษณะขยะในประเทศไทยที่เป็นขยะผสมและมีความชื้นสูงทำให้ต้องใช้วิธีจัดการขยะที่แตกต่างจากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราทำเนี่ยมันก็จะมี2กระบวนการ ก็คือกระบวนการเขาเรียก กำจัดขยะอินทรีย์ก่อนนะเพราะฉะนั้นขยะทั้งหมดที่เรารับเข้ามาเนี่ยเราจะบดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็บรรจุลงในถังบ่อหมักแบบไร้อากาศเนี่ยนะครับหน้าตาบ่อหมักก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นขยะที่เข้ามาขณะบดเนี่ยฉีด EM เข้าไปเนี่ยกลิ่นมันจะหมดแล้ว แล้วก็มาลงที่บ่อ
แต่อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชยังตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการยังไม่เผยแพร่มาตรการที่ชัดเจนในการควบคุมมลภาวะและสารพิษที่อาจเกิดจากกระบวนการกำจัดขยะ
ระบบบำบัดน้ำเสียเรายังไม่เห็นเขายังไม่อธิบายไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์พวกนี้ทำให้เกิดฝนกรด ไดออกซินสารก่อมะเร็งตรงนี้ต้องมีการมอนิเตอร์นะคะต้องมีการตรวจวัดต้องมีการระบบกำจัด ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้พูดถึง
ว่าตัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานียืนยันว่า
ของหมู่บ้านอภิเชษเนี่ยนะฮะห่างกันอยู่ 385เมตร
โครงการนี้ต้องใช้เวลาดำเนินการอีกหลายปีเพราะยังไม่เข้าสู่กระบวนการขออนุญาต
ครับผม 385 เมตร
นอกจากนั้นยังยืนยันว่ามีเอกชนหลายรายแสดงความสนใจเป็นเจ้าของโครงการ ขณะที่บริษัทปทุมธานีคลีนเอเนจีปฏิเสธตอบคำถามในประเด็นเรื่องการซื้อขายที่ดินที่จะใช้ในการก่อสร้าง อุรชัยสอนแก้วไทย PBS รายงาน